ครับ เข้าข้างที่แล้วก็ชาวนาวันหยุดนะครับ ได้ ฮือต่อ นะครับ มาทดลองแกล้งข้าว นะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาติดตามผลงานนะครับก็ วิธีการดู น้ำในต่อนะครับว่ามันแห้งตะไดนะครับ อันนั้นมันจะแตกครับอันนี้อันนี้มันมันแตกครับ ครับนาผมก็ มีแหน ครับอันนี้แหนแดงนะครับ มีเต็มเต็มเต็มให้นาเลยเต็มให้นาเลย แหนแดงอันนี้มันเป็นพันธุ์พันธุ์พื้นเมืองนะครับพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พันธุ์ประจำถิ่น มันจะน้อยหน่อยนะครับใบมันน้อย มันใบใหญ่นะครับ ขณะนี้ น้ำ นะครับในท่อที่ฝังไว้คราวที่แล้วครับ น้ำลึกๆได้ให้หมดละ เพราะว่าตีนี่มันเป็นตี ดินร่วนปนปนทรายนะครับ ปนทราย